เงาะโลละ 25 บาท มาเบิ่งฝั่งทางนี้เด้อครับ แม่ค้าขายเงาะ บักแงวใหญ่ก็มีเด้ <laughs> บักแงวใหญ่กับบักอีหยังบ่ฮู้ มังคุดบ่ แก้วมังกรอยู่ฝั่งทางพุ้น เพิ่นขายดีเด้ครับ ฝั่งทางนี้ เบิ่งติล่ะลูกค้าเพิ่น แม่ค้าตักบ่ทันนี่ บักแงวใหญ่เด้อครับเด้อ ฝั่งทางพี้ วันนี้คนหลายเด้อครับ ผู้คนพลุ่นพล่านแฮงมื้อนี้ คนเยอะ วันนี้คนเยอะ แม่ค้าก็ยิ้มได้แล้ว คนหลายแฮง เหยียบเล็บกันซะเนาะ โอ้ย คนห่มหยังอยู่ฝั่งทางพี้ ฝั่งทางนี้ก็แม่ค้าขายเงาะบัดนี้ ขายเงาะ พู้นเด้อ เงาะเพิ่นงามแท้เด้ 4 โล 100 เพิ่นว่า เขียนไว้นี่ 4 โล 100 พู้น ของใหม่ๆ เด้นี่ ผลไม้เพิ่น เต็มรถพู้น รถหกล้อเพิ่นใส่มาพู้น เต็มรถปูลู แก้วมังกร เพิ่นขายถูกๆ แก้วมังกรโลละ 10
10 บาทจ้า มังคุดหวานๆ เลยค่ะ
10 โล 100 ว่าซั่น เบิ่งติล่ะ ตลาดอำเภอเดช แก้วมังกร เป็นตาซื้อบ่เจ้าว่า ใหม่ๆ น่ะ นี่นี่เด้อครับ ข้างต้นไม้นี่ ข้างต้นไม้นี่เด้อ เพิ่นขายต้นไม้นี่ บักแงวใหญ่ก็มีเด้ บักแงวใหญ่พุ้น มาเบิ่งเอาบักแงวใหญ่พุ้น เบิ่งติล่ะพุ้น ต้นน้อยบักใหญ่ โอนโตนเอ็นเต้น บักแงวใหญ่โลละ 10 แก้วมังกรนี่ ซื้อเอาได้แต่กระสอบ พี่น้อง ถืกคัก บักแงวใหญ่เพิ่น โอ้ บักแก้วมังกร รถหกล้อหนึ่งพุ้น บักยาว